Karashi คือปลาคาร์ฟที่มีลักษณะ เป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลืองตลอดทั้งตัวนะครับ จะเหลืองเข้มเหลืองอ่อนก็แล้วแต่ลักษณะของตัวปลานะครับ และปลาสายพันธุ์นี้เป็นปลาที่มีลักษณะของ ความเชื่องนะครับค่อนข้างสูงคือไม่กลัวคนนะครับ คือเห็นคนนี่ก็พร้อมที่จะขึ้นมาขออาหารกินตลอดเวลานะครับ จนทำให้หลายๆท่านนะครับ ใช้ปลาสายพันธุ์นี้นะครับ เป็นตัวเรียกว่าปลานำฝูง เพื่อที่จะชักชวนเพื่อนที่อยู่ในบ่อนะครับขึ้นมากินอาหารนะครับ ซึ่งลักษณะนิสัยแบบนี้มันเป็นส่วนตัวของปลาสายพันธุ์นี้นะครับ นอกจาก Karashi นะครับ ก็จะมีพวกกลุ่มของปลาสีเดียวอย่างพวกชากอยนะครับเบนิกอยพวกนี้นะครับก็เชื่องเหมือนกันนะครับ ปีนี้นะครับผมได้ปลา Karashi จากซาไกที่มี bloodline จาก แม่ปลาที่มีชื่อว่าซูเปอร์แมงโก้นะครับ ซึ่งพ่อปลาจะเป็นโคกุนะครับ ทางซาไกนำมา breed เข้ากัน ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจครับสำหรับผมนะ ปีนี้ Karashi ถือว่าสวยมากครับเมื่อเปรียบเทียบกับ Karashi ของปีที่แล้วนะครับ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับปลาปีที่แล้วนี่คือผมไม่โอเคเท่าไหร่ ลูกจากแม่ปลาชุดนี้นะครับ มีทั้งส่วนที่เป็นกินลินนะครับ ส่วนที่เป็นเกล็ดปกติ และส่วนที่เป็นเบนิกอย แล้วก็ส่วนที่เป็นสีขาวล้วนนะครับ ที่เป็นชิโรโมจินะครับ ก็มีนะครับ ก็ให้ความ หลากหลายดีครับ สำหรับ Karashi Sakai นะครับ ในตัวปลาของ Karashi เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นปลาสีเดียวนะครับ เป็นปลาที่ไม่มี pattern ลวดลายอะไรนะครับ ดังนั้นนะครับเราจะต้องเน้นเรื่องของโครงสร้างปลาเป็นหลักนะครับ เพื่อที่จะให้ปลาเนี่ย น่ามองนะครับ เวลาอยู่ในบ่อเลยนะครับ ตัวโครงสร้างปลาที่สวยงามจะเป็นตัวดึงดูดสายตาเราสำหรับปลาสีเดียวนะครับ แล้วก็ปีนี้ลูกซูเปอร์เมโก้นะครับทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ เกรดที่ได้มานี่เป็นปลาเกรดธรรมดานะครับ นี่คือไม่ใช่เกรดที่แบบว่าเขาเก็บทำเป็นปลานิสัยอะไรนะครับ เป็นปลาที่ผมคัดมาจาก หลายๆร้อยตัวครับ ได้มาในจำนวนจำกัดนะครับ แบ่งขายเอาให้พี่น้องๆไปก็จนหมดครับ เหลือปลาที่ผมเก็บไว้เลี้ยง เพื่อดูพัฒนาการเพียงแค่บางส่วนนะครับ เพียงแค่ไม่กี่ตัวครับ แล้วก็จะเลี้ยงไปพร้อมๆกับพี่น้องๆนะครับ ดูว่าเขาโตมาเขาจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนตัวนะครับ ผมมีความ ชอบนะครับ ปลาจากแม่ปลาชุดนี้นะครับ หัวใหญ่ไหล่กว้างนะครับ ชัดเจนแล้วก็ body สมส่วนสวยงามดีครับ ในส่วนของติดแดงเนี่ยเนื่องจากว่าพ่อปลาเป็นโคกุนะครับ จะมี เลือดที่ถ่าย ที่ส่งมาเป็นติดแดงมั่งนิดหน่อยนะครับสำหรับปลา Karashi จากซาไกชุดนี้นะครับ ซึ่งแต่ว่าไม่ได้แดงแดงไม่ได้หนาไม่ได้ลึกอะไรมากนะครับ สามารถที่จะเก็บออกไปได้นะครับในส่วนของที่เป็นแดงนิดๆหน่อยๆนะครับ ปลามีความสมส่วนสวยงามดีครับ หัวใหญ่ แล้วก็สไตล์เดิมครับกินเก่งมากครับ น่าเลี้ยงน่ารักดีครับ เดี๋ยวถ้ายังไงแล้วก็จะ ถ่ายพัฒนาการเรื่อยๆนะครับ น่าจะอีกประมาณสัก4 เดือนข้างหน้านะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือพัฒนาการจากวันที่ได้มานะครับ วันที่ได้มาน่าจะประมาณ20 25 เซนโดยประมาณไม่เกินนั้นหรอกครับ อันนี้คือ อัปเดตล่าสุดผ่านมา 2 เดือนแล้วครับ ก็เลี้ยง ให้อาหารประมาณวันละ4มื้อครับ โดยประมาณนะครับ แต่ตัวปลานะเป็นปลาที่กินเก่งอยู่แล้ว ถึง เราให้อาหารไปเนี่ยพวกโคกุ โชวะซันเกนี่คือกินไม่ทันนะครับ คือไอ้พวกนี้สอยหมด ที่เขาเรียกกันว่าสายสูบสายสูบนี่แหละครับ เจ้าหมอนี่แหละครับ Karashi Sakai ครับ bloodline ซูเปอร์แมงโก้4 เดือนข้างหน้าครับเดี๋ยวมาดูกันครับ